ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวม ของออก้อน สอนเลข
วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางสามฮานอยวันนี้วิ่งรูด ห้า กับ เก้า เจาะ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสอง และ เก้าสาม เม็ดเดียว ห้าเก้า ชุดสามตัว สามห้าเก้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย ออกก้อนสอนเลข เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ